ใคร หนอ รักเราเท่าชีวิต เท่าชีวิต ใคร หนอ ปราณีไม่มีเสื่อมคลาย ไม่มีเสื่อมคลาย ใคร หนอ รักเราใช่เพียงรูปกาย รักเขาไม่นายมิคิดทำลายใคร นา ใคร หนอ รักเรา เท่าสวงใน ใคร หนอเอาใจปลอบเราเรื่อยมา ใคร หนอ รักเราดังดวงแก้วตา รักเขาปานกว่าพื้นพระสุธา นภากา จะเอาโลกมาทำปากกา แล้วเอานภามาแทนกระดาษ เอาน้ำหมดมหาสมุทรแทนหมึกวาด ประกาศพระคุณไม่พอ
วันแม่ปีนี้ น้องเนิร์สขอมอบช่วงเวลาแห่งความสุข ผ่านโปรแกรมตรวจสุขภาพแบบครอบครัว Healthy Home Happy Mom น้องเนิร์สขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันนะคะ
ใครกันให้เราขี่คอ คุณพ่อ คุณแม่ ใคร หนอ